เฮ้ย ทำไมกุญแจมันถึงเปิดไม่ได้เนี่ยหรือว่า ลูกกุญแจมันจะเสียเหรอ โอ้ย
แม่นี่แม่มาทำอะไรคะ
ตองแกกลับมาแล้วเหรอลูกกุญแจมันเสียเหรอลูกแม่เปิดประตูเข้าไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เสียแล้วค่ะตองเปลี่ยนลูกกุญแจแล้วอะ แล้วต่อไปเนี้ย แม่ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ
อะไรตองแกพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันก็อยู่บ้านแกดีๆอยู่แล้วแกจะไม่ให้ฉันอยู่เลยเหรอ
แม่อยู่ที่นี่มาหกเจ็ดปีแล้วนะคะ และที่ผ่านมาตองก็ดูแลรับใช้แม่เป็นอย่างดีมาโดยตลอดแต่ไม่ว่าตองจะทำดีแค่ไหนตองตั้งใจทำให้แม่แค่ไหนตองก็ไม่เคยดีไม่เคยเทียบกับน็อตแล้วก็เมียของเขาได้เลยไม่ว่าเขาจะทำตัวแย่ขนาดไหนแม่ก็เข้าข้างเขาตลอด
โอ้ยตองจะเป็นไปได้ยังไงแกดีกว่าลูกแท้ๆของฉันอีกนะฉันจำได้หมดทุกอย่างแหละ
แม่จำได้หมดทุกอย่างแล้วมันยังไงคะมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อแม่ยกบ้านให้เขาไปแล้วนี่คะ ทั้งๆที่ตอนเนี้ยลูกตองเนี่ยไม่ได้มีโรงเรียนดีๆให้เข้าแล้วด้วยซ้ำ
ตอง มันก็เป็นเงินของฉันฉันจะยกให้ใครอ่ะมันก็เป็นเรื่องของฉันแล้วอีกอย่างอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรเลยเขาก็เป็นน้องผัวแกแกก็เป็นพี่สะใภ้แท้ๆของเขาแกจะช่วยเขาหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
แล้วแม่เคยคิดบ้างไหมคะแม่ก็อยู่กับเรามาตั้งหกเจ็ดปีแล้วแล้วแม่ก็ยกทุกอย่างให้เขาไปแล้วนี่คะถ้าแม่ยกให้เขาไปแล้วเนี่ยตองว่าแม่ไปอยู่กับเขาน่าจะดีกว่านะคะ
แกก็รู้นี่ว่าน้องชายแกกับเมียเขาเป็นยังไงถ้าให้ฉันไปอยู่ก็เหมือนฉันตกนรกนั่นแหละอีกอย่างการเลี้ยงดูพ่อแม่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรออ๋อที่ฉันให้บ้านตะน็อตแกก็เลยไม่ให้ฉันอยู่ใช่ไหม
ที่แม่พูดมันก็ถูกนะคะว่าเป็นลูกมันต้องเลี้ยงดูแลพ่อแม่มันก็จริง แต่สิ่งที่แม่ทำเนี่ยมันทำให้ตองเสียใจมากค่ะ แม่ก็รู้ว่าเราซื้อบ้านหลังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกตองได้เข้าโรงเรียนดีๆอยู่ แต่นี่แม่กลับแอบโอนบ้านหลังนั้นไปให้น็อตอะ
โอ้ยเด็กแค่นั้นน่ะจะไปเรียนโรงเรียนดีๆทำไมถ้าแกไล่ฉันน่ะลูกชายฉันเขาไม่ยอมแน่ๆ
งั้นต้องจะบอกแม่ไว้ให้รู้ด้วยนะคะ ว่าที่ตองไล่แม่ออกจากบ้านแบบเนี้ย โทษลูกชายแม่นั่นแหละค่ะที่เป็นคนบอกให้ตองทำแบบนี้
เป็นไปไม่ได้ลูกชายฉันไม่มีทางยอมเขารู้ว่าน้องชายเขาไม่ดีกับฉันเขาไม่มีทางปล่อยให้ฉันไปอยู่กับน้องชายเขาแน่ๆ
แม่ก็รู้นี่คะว่าลูกชายคนเล็กของแม่มันไม่ดี ตอนนั้นที่พ่อจะเสียเนี่ยเขาทิ้งทรัพย์สมบัติทิ้งมรดกทิ้งเงินเอาไว้ให้ตั้งเยอะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครดูแลแม่เนี่ยเขาจะยกเงินทั้งหมดให้ แต่ตอนเนี้ยแม่กลับยกทุกอย่างยกเงินทั้งหมดให้น็อตไปแล้วแล้วเป็นไงคะเขาดูแลแม่ไหม
โอ้ยตองเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องในบ้านนะแกเข้าไปคุยกับแม่ในบ้านไม่ได้หรอ
ไม่ต้องเข้าค่ะคุยกันหน้าบ้านนี่แหละ แม่แม่จำตอนนั้นได้ไหมคะตอนที่แม่ป่วยแล้วตองต้องควักเงินเก็บของตองกับทีมออกมาช่วยจ่ายค่ารักษาให้แม่ทั้งหมดอะ แล้วลูกชายคนเล็กแม่ไปไหนคะ เขาไปอยู่ที่ไหนโทรไปก็ไม่เคยรับหายหัวกันไปเลยจนเราดูแลแม่จนหายดีอะเขายังไม่เคยคิดมาเยี่ยมแม่เลยด้วยซ้ำ
ตองตอนนั้นน็อตเขาก็อธิบายให้แกฟังแล้วไม่ใช่หรอว่าเขาอะต้องไปทำงาน
แม่แม่เลิกเข้าข้างตัวเองสักทีนะคะถ้าเขาไปทำงานเขายุ่งจริงๆเนี่ยเมียเขาก็มาได้หรือเปล่าคะแต่ว่านี่ไม่มีใครมาหาแม่เลยสักครั้งโทรก็ไม่เคยโทรมาเลยสักคำนะคะแม่
เขาจะมาหรือไม่มาฉันก็ไม่เคยสนใจพวกเขาเขาก็แค่เป็นสะใภ้เล็กฉันจะบีบบังคับให้เขามาดูแลฉันได้ยังไง
แล้วตองล่ะคะแม่ตองเป็นลูกแท้ๆของแม่เหรอคะตองมีหน้าที่ต้องคอยดูแลแม่เหรอคะ แต่ตองก็ยังไปดูแลแม่อยู่เป็นครึ่งปีที่โรงพยาบาลไงคะ
แต่น้องชายแกเขาก็ลำบากนะมีเมียแบบนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือก
แม่ก็รู้จักนิสัยลูกชายคนเล็กของแม่ดีเนี่ยคะเขาเป็นยังไงแม่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามยังไงตองกับพี่ทิงก็ต้องเป็นคนจัดการรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านอยู่แล้ว
ใครใช้ให้แกเป็นเมียของตาทีมล่ะแกก็ต้องดูแลฉันอยู่แล้ว ก็ตาน็อตมันบอกแกแล้วไม่ใช่หรอว่ามันจะโอนเงินค่ารักษาให้แกไม่ใช่หรอ
แม่ไม่พูดอย่างดีๆสักกว่านะคะแม่ยิ่งพูดแล้วตองยิ่งโมโหแม่รู้ไหมคะว่าตองเจอเขาอยู่หน้าหมู่บ้านเขาทำยังไงรู้ไหมคะเขาวิ่งหนีตอง เพราะอะไรอะคะแม่ก็เพราะว่าเขากลัวว่าตองจะไปทวงเงินกับเขาไงคะ ตองเจอเรื่องอย่างนี้มาบ่อยจนตองชินแล้วค่ะแม่แล้วตองก็เบื่อที่จะอะไรแล้วด้วย แม่คะตองจะบอกแม่ไว้เลยนะคะว่าแม่ไม่ต้องมาอยู่ที่บ้านตองแล้วค่ะ แม่กลับไปอยู่ที่เดิมของแม่เถอะ
โอ้ยตองแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเอาอย่างนี้นะตองนั่นฉันให้เงินแกก็ได้เงินบำนาญฉันออกเดือนละสองพันและตอนเนี้ยบัตรของฉันอยู่ที่ตาน็อตนะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้พวกแกนะ
แม่เมื่อไหร่แม่จะเข้าใจสักทีคะตองไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเรื่องเงินบำนาญของสองพันของแม่นั่นเลย แม่อยู่โรงพยาบาลแม่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลน่ะค่ารักษาวันวันหนึ่งอ่ะวันละเป็นพันๆตองไม่เคยบ่นเลยสักครั้งนะคะ แม่สุขภาพไม่ดีตองก็ดูแลแม่เป็นอย่างดีมาโดยตลอด แม่ก็รู้นี่คะ ว่าน็อตกับเมียเขามันเป็นคนยังไงถ้าแม่ไปอยู่กับเขาเนี่ยแม่ไม่เหลืออะไรหรอกค่ะนอกจากความลำบาก ใช่ค่ะที่แม่พูดเนี่ยเป็นลูกมันต้องกตัญญูกับพ่อแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ แต่ลูกชายคนเล็กของแม่ล่ะคะเขาเคยช่วยอะไรบ้างเขาเคยออกค่าอะไรบ้างเคยออกแรงอะไรบ้างแต่แม่กลับไปยกทุกอย่างให้กับเขา ถ้าแม่ลำเอียงขนาดเนี้ยต้องว่าแม่โทรหาเขาให้เขามารับแม่ไปอยู่ด้วยเลยดีกว่าไหมคะ
ตองแกไล่ฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นแม่ผัวของแกนะถ้าแกทำแบบเนี้ยก็เท่ากับแกมันอกตัญญูถ้าเพื่อนบ้านรู้เข้าแกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แม่คิดว่าทำแบบเนี้ย เพื่อนบ้านหรือคนอื่นเขาจะไม่รู้กันเหรอคะ แล้วตองตัดสินใจไล่แม่ออกจากบ้านแล้วเนี่ยตองก็ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นแหละค่ะตองไม่ได้แคร์สายตาคนอื่น ตองเชื่อเสมอค่ะว่าความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ในใจของคนเรา แล้วตองก็เชื่อว่าทุกคนเขาจะเข้าใจแล้วก็อยู่ข้างตองค่ะ ทุกคนที่อยู่หน้าจอเชื่อเหมือนตองใช่ไหมคะ ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อมานะคะ
จะพิมพ์แค่เชื่ออย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะคะต้องกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ ฉันถึงจะเชื่อตามแกต่อ
ถ้าแบบนั้นทุกคนช่วยตองด้วยนะคะ กลับไปเถอะค่ะแม่
ตองตองแกจะปล่อยแม่ไว้แบบนี้ไม่ได้นะตองตอง ตอง ตองตองโอ๊ย โอ๊ย
แม่ แม่จะมายืนข้างบ้านผมทำไมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาเห็นเขาก็เอาไปนินทาหรอกผมอายเขา
น็อตแม่ไม่มีที่ไปแล้วนะลูกน็อตให้แม่ไปอยู่กับน็อตด้วยได้ไหม
แม่ บ้านผมอะมันไม่ว่างหรอกนะครับแม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพี่ออนเมียผมเนี่ยไม่อยากให้ใครมาอยู่บ้าน
น็อตแม่ไม่มีที่ไปแล้วนะลูกบ้านหลังนั้นแม่ก็ยกให้แกไปแล้วและตอนเนี้ยแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
โอ้ย ผมก็บอกแม่แล้วไงว่าอย่าโอนมาเดี๋ยวภาระมันก็มาหมด งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะให้เงินแม่เดือนละสองพันแม่ก็ไปใช้หนี้ก่อน ที่อยู่เนี่ยแม่ก็ไปหาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆวัดก่อนกันแล้วกันนะครับผมมีธุระผมไปก่อนนะ อ่ะ
แล้วฉันจะทำยังไงวะเนี่ย โอ๊ย
บางครั้งการรักใครมากเกินไปโดยไม่ลืมหูลืมตา อาจจะกลายเป็นบาปกับคนที่ควรรักจริงๆ